เรื่องของวัคซีนครับคุณผู้ชมตอนนี้ซิโนแวคส่งถึงไทยอีกสองล้านโดสสิ้นปีนี้ครบหนึ่งร้อยล้านโดสอย่างแน่นอน
สิ้นปีกว่าจะถึงสิ้นปีเราว่าสิ้นใจกันก่อนกว่าจะร้อยล้านโดสเอามาโดสหนึ่งสองโดสให้ได้ก่อน
โอ้ยนี่ก็ชอบเร่ง นี่ก็ชอบเร่งจังเลยมันต้องเข้ามาทีละล็อต
ล็อตไหนล่ะคะคนก็รอกันอยู่แล้วก็เลื่อนกันไปโจเจอโลกเลื่อนกันไป
เนี่ย ล็อตนี้แหละ นี่ล็อตใหม่มันเข้ามาได้ทีละล้านสองล้านเข้าใจไหมมันจะเอามาทีละร้อยล้านไม่ได้
อืม ค่ะ ก็ไม่ได้ต้องการทีละร้อยล้านต้องการทีละล้านนี่แหละแต่เป็นประจำและสม่ำเสมอ
ไม่อย่างนั้นก็ต้อง เออ นี่นี่
ไม่ใช่มาทีนึงแล้วก็ขาดหายไปแล้วก็ไม่มา
นี่เขามาแล้วไงไม่ต้องอะไรเนี่ยจะเอาไหมเนี่ยสองล้านโดสเนี่ยเขาเพิ่งส่งมาให้เนี่ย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 
อืม อันนี้ของยี่ห้ออะไร
ของซิโนแวคเขาส่งมาให้อย่างเรื่อยๆนะอ่ะรัฐมนตรีบอกเขาหน่อยเพราะว่าหลายคนบอกว่าตกลงเราได้อะไรบ้างก็ได้ซิโนแวคไงแล้วก็แอสตราเซเนกาอันนี้ไม่ต้องส่งมาจากไหนเพราะว่าเรามีโรงงานที่รับทำอยู่แล้วของสยามไบโอไซน์ใช่ไหมแล้วก็
อ่า อืม
ส่วนซิโนฟาร์มก็เข้ามาเป็นล็อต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 เหมือนกันตอนนี้เรามีอยู่หลายตัวนะครับซึ่งตัวของซิโนแวคเนี่ย
อืม
ก็จะเข้ามาให้ครบหนึ่งร้อยล้านโดสเพื่อฉีดให้กับคนไทยห้าสิบล้านคนมันก็จะได้ครบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศนะครับอ่ะเมื่อวานนี้มาอีกสองล้านโดสก็จะเร่งกระจายวัคซีนไปตามพื้นที่เสี่ยงต่างๆตามแผนที่กำหนดดีอ่ะหลังๆเนี่ยไม่ค่อยได้ยินเรื่องของการเลื่อนแล้ว
อืม
นะไอ้ที่เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของการเลื่อนเปิดเรียนมากกว่า
ไม่จริง
อ่ะทำไมอ่ะ
ไม่จริงเพราะในแอปพลิเคชันบางแอปพลิเคชันล่าสุดเมื่อวานเพื่อนส่งมารายงานว่าเธอฉันถูกเลื่อน แล้วเขาเขียนไว้เลยว่าคุณจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้รับการพิจารณาก่อน
เพราะว่าเป็นกลุ่มที่โดนเลื่อนใช่ไหมล่ะฉีดวัคซีนอีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนั่นคือการเลื่อนไปเรียกว่าปัจจุบันนี้หลายๆคนเนี่ยบอกว่ารอวัคซีนอยากฉีดวัคซีนแต่วัคซีนไม่มาทำอย่างไร
โอ้ ทำใจ
ล่าสุดเมื่อวันก่อนเล็กซี่มีโอกาสได้ไปเดินห้างสรรพสินค้าไปสำรวจตลาดคุณผู้ชมห้างสรรพสินค้าห้างหนึ่งนะเขาก็จัดแถวสุขุมวิท
ตำรวจอีกแล้ว แถวแถว สุขุมวิทโอ้เยอะเยอะ
ย่านสุขุมวิท
อ่ะอ่ะ
นะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เข้าไปในห้างแต่ด้วยใจตุ้มๆต่อมๆเพราะว่ารู้ว่าห้างนี้เนี่ยเขามีการฉีดวัคซีนก็กลัว
เออเออ
ด้วยใจเนี่ยกลัวแต่อีกใจนึงก็ไม่เป็นไรเขาดูแลอย่างดีแยกโซนอย่างชัดเจนพนักงานหรือเจ้าหน้าที่ นั่งตบยุงกันเพราะว่า
ไม่มีคนลูกค้าไม่มีลูกค้าเลย
ไม่มีลูกค้ามีแต่เก้าอี้ตั้งอยู่หมายหมายถึงว่าคนที่มาฉีดวัคซีนคุณผู้ชมไม่มี
อ๋อเหรอ
ไม่มีคนฉีดวัคซีนมีเก้าอี้ตั้งอยู่แล้วเล็กซี่ก็ไปนั่งอยู่บริเวณนั้นเพื่อสังเกตดูว่ามีใครเดินเข้ามาบ้างไหมในหนึ่งชั่วโมงเดินเข้ามาสองคน
ทำไมอ่ะ มาฉีดวัคซีนอ่ะนะ
มาฉีดวัคซีนสองคน
ทำไมน้อยจังเลยอ่ะ
นั่นไงนั่นหมายความว่าอาจจะไม่มีวัคซีนฉีด เขาก็เลยฉีดวันละแค่นี้
บ้าไม่จริงออกมาตั้งแบบเป็นขนาดนี้ on-site ขนาดนี้แล้วจะมาฉีดวัคซีนวันละสิบโดสไม่ได้นะ
อืม เดี๋ยวจบรายการเดี๋ยวจะพาคุณโจอรชุนเนี่ย <laughs> ไปตรงห้างแถวๆนี้ และจะรู้เลยคุณผู้ชมว่าพนักงานหรือว่าเจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยนั่งตบยุงกันเก้าอี้เยอะกว่าคนที่มาฉีดวัคซีนอ่ะ
เออก็เอ๊ยยังไงคือ คือเอาจริงถ้าถ้าจะเลื่อนมันก็ไม่ควรจะมีเลยใช่ไหม
ใช่
วันนั้นเจ้าหน้าที่การแพทย์อะไรไม่ต้องไม่ต้องมาแต่ถ้าอย่างเงี้ยหรือว่าหนึ่งคืออ่ะอาจจะโดนเลื่อนบางส่วนหรือสองคือไม่ค่อยมั่นใจกันอีกรอบหนึ่ง
อืม
ไม่ไม่ค่อยกล้าอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าเพราะเอาจริงที่อื่นเขาก็ฉีดกันโครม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 นะ
ใช่
อ่ะมาที่นี่ก็กลายเป็นพื้นที่ที่แหมตั้งอุตสาห์ตั้งอยู่ในห้าง
อืม
สถานที่ก็สะดวกติดองค์ติดแอร์ไม่ร้อนใดๆทั้งสิ้นเอาคนกลับน้อยซะอย่างนั้น
ใช่อันนี้เราตกใจเหมือนกันและไม่ใช่ห้างเดียวนะผู้ชมมีอีกหลากหลายห้างที่เพื่อนเนี่ยรายงานกันมาว่าเก้าอี้เยอะกว่าคนฉีด
เออเออแปลกแปลก เพื่อนก็รายงานเก่
รายงานเก่งเพราะว่าไปสำรวจการช่วยไปสำรวจเพราะคนที่มันถูกเลื่อนไงผู้ชมมันก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นไรมันออนไซต์ไปในทุกที่ไปหาหน้างานว่ามีที่ไหนเนี่ยให้เขาฉีดได้บ้าง
ง เออ เออ
และทุกที่ไม่ให้เขาฉีด
แต่ถ้าโล่งแบบนี้ก็น่าจะโทรตามคนที่ถูกเลื่อนเนาะมาไหมคะมาไหมคะห้างสะดวกด้วยสามารถที่จะนั่งรถไฟฟ้า
อืม ใช่จริง
บี ที เอส มาก็ได้นะคะเนี่ยวันนี้เราคิวว่างทั้งวันมาเมื่อไหร่ก็ได้จนกว่าจะหกโมงเย็นแล้วก็ว่ากันไป
จริง ถึงเป็นการส่งสัญญาณไงว่าวัคซีนมันไม่พอหรือมันไม่มีนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เออ